ครับ วันนี้เราจะมาดูคุณสมบัติของการเพิ่มความเป็นด่างให้กับน้ำดื่มของเรานะครับ ด้วยเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีน Extra Pure New Alkaline แน่นอนครับว่า น้ำดื่มที่ออกรูใหญ่นะครับ จะเป็นน้ำที่เป็นน้ำประปาทั่วไปนี่เองนะครับ และเมื่อปรับเข้าเครื่องนะครับออกรูเล็ก จะเป็นน้ำกรองนะครับผม ความเร็วในการกรองอยู่ที่ประมาณนาทีละ1ลิตรนะครับผม เรามาลองดูว่าน้ำประปานะครับก่อนกรอง และหลังกรอง ค่าความเป็นด่างจะแตกต่างกันอย่างไร นี่คือน้ำประปาก่อนกรองนะครับ จะสังเกตว่ามีความเป็นด่างอ่อนๆนะครับผมจากตารางนี้นะครับก็คือถ้ามีสีเขียวเขียวเข้มนะครับ มีความเป็นกลาง ถ้าค่อนข้างเป็นทางสีน้ำเงินคือมีความเป็นด่างนะครับ และถ้าเป็นน้ำหลังกรองล่ะครับ เห็นไหมครับว่าออกมาเป็นสีม่วงเข้มเลย แปลว่าเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีน Extra Pure Alkaline ของเรานะครับผม สามารถเพิ่มความเป็นด่างให้กับน้ำได้อย่างชัดเจนมากๆครับ